อ่าสวัสดีครับน้องๆวันนี้พบกับครูวังคนเดิมครับเพิ่มเติมคือความหล่อนะครับนี่ วันนี้ก็จะมาในรูปแบบกิจกรรมการวิ่งกระโดดนั่นเองครับอ่าก่อนอื่นนี่คือการวิ่งกระโดดนี่คือมีประโยชน์มากมายนะครับ ยังช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับอ่าเรามาดูนะครับอุปกรณ์ ที่จะใช้ในกิจกรรมของครูวันนี้มีอะไรนะครับอ่า อ่านี่นะครับอุปกรณ์ที่ครูจะใช้ทำกิจกรรมวันนี้นะครับ อุปกรณ์นี้เขาเรียกว่า marker นะครับไม่ใช่กรวยนะครับมันคือ marker นะครับอ่าครูก็จะใช้อยู่ประมาณห้าอันนะครับ marker นะครับ เดี๋ยวครูจะถอดก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ marker กิจกรรมของครูนี่คือจะใช้ marker อยู่ประมาณห้าอันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าสำหรับใครที่ไม่มี marker นะครับ ครูจะแนะนำก็คือให้ใช้รองเท้านั่นเองครับอ่าเรามาดูนะครับ นี่รองเท้านะครับ ถ้าไม่มี marker ครับใช้รองเท้าประมาณห้าคู่นะครับ อ่าเข้าใจไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการตั้ง marker ยังไงจะใช้กิจกรรมครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตใช้ marker ก่อนนะครับเดี๋ยวแล้วก็จะสาธิตการใช้ รองเท้าก่อนนะครับ อ่าเรามาดูวิธีการตั้ง marker นะครับจุดแรกนะครับ นี่ marker จุดที่หนึ่งนะครับเรามาดูกันเลยครับอ่าวิธีการตั้งง่ายๆนะครับให้วัดกับเท้าของเรานั่นเองครับ ไปเท้าเดียว แล้วก็เราตั้งต่อครับอ่ามาดู marker นี่จุดที่สองครับจุดที่สามครับ จุดที่สี่ อ่าแล้วก็จุดที่ห้านะครับเราก้าวมาหนึ่งก้าวแล้วก็เราวางเลยครับ นี่นะครับ อ่าจุดที่สี่จุดที่ห้านะครับอ่าเรามาดูครับ อ่านี่จุดที่หนึ่งครับ marker อันที่หนึ่งอันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ แล้วก็อันที่ห้านะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับอันที่ห้าจะสีสีจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ซึ่งกิจกรรมนี้คือง่ายๆนะครับเหมาะสำหรับในสถานการณ์ตอนนี้ครับคือสถานการณ์โควิดนั่นเองครับเราไม่ต้องออกไปข้างนอกครับเราออกกำลังกายในบ้านได้นะครับเรามาดูวิธีการทำนะครับว่าวิธีการทำวิ่งกระโดดนี้เป็นยังไง ก็คือเดี๋ยวครูจะสาธิตประมาณห้ารอบ รอบที่หนึ่ง สอง สามครูจะสาธิตแบบ ช้าๆเอาชัวร์ๆก่อนแล้วก็อีกสองสองรอบสุดท้ายคือเอาแบบเร็วๆอ่าเรามาดูกันนะครับรอบแรกนะครับจุดสตาร์ทก็คือจุด marker อันที่หนึ่งนะครับจุดสตาร์ทนะครับอ่าช้าๆก่อนนะครับอ่าเรามาดูครับอ่าทีแรกก็คือวิ่งก่อนนะครับ วิ่งแล้วก็อ้อม marker จุดที่ห้านะ วิ่งอ้อมแล้วก็มาอยู่อยู่อยู่ที่จุดที่สี่นะครับมาดูครับอ่าจุดที่สี่เราเริ่มกระโดดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า ก็คือ วิธีแรกคือเราวิ่งไป marker อันที่ห้าแล้วก็เราวิ่งวนกลับมากระโดดมา อยู่ที่ marker มันจะมีสี่อันก็คือให้เรากระโดดครับอ่าเรามาดูครั้งที่สองนะครับช้าๆนะครับ อ่าวิ่งก่อนนะครับอ่าพอถึงจุดแล้วก็ค่อยกระโดดหนึ่งสองสามสี่อ่า ครบสี่อันนะครับวิธีการกระโดดครับมาดูครั้งที่สามนะครับ หนึ่งสองสามสี่อ่าเข้าใจไหมครับ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวรอบนี้ครูจะทำแบบเร็วๆนะครับ สองรอบนะครับ อ่าได้ไหมครับ น่าจะได้นะครับ อ่านี้สำหรับ นักเรียนที่มีอุปกรณ์ก็คือ marker นั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ รองเท้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูครูจะทำ รองเท้านะครับเดี๋ยวครูขอเก็บ marker ก่อนนะครับ อ่านี่ครูจะเก็บ marker นะครับ อ่ารองเท้านะครับมาดูครับ ทั้งหมดก็จะมีห้าคู่นะครับคู่ที่หนึ่ง สองสาม สี่ห้า ถ้าใครที่ไม่มี marker ก็ใช้รองเท้าได้นะครับ วิธีการตั้งก็คือเหมือนเดิมนะครับอ่าเรามาดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็อันสุดท้ายอันที่ห้าครับ อ่าอันนี้ให้นักเรียนกะประมาณเองนะครับแต่อันนี้คือบังคับเลยนะครับ หนึ่งเท้าครับหนึ่งช่วงเท้านะครับอ่าจะดูครับเป๊ะเลยครับหนึ่งช่วงเท้านะครับ ส่วนจุดสุดท้ายคือให้กะเองนะครับถ้าใครอยากได้เหงื่อก็เอาให้ไกลๆหน่อย ถ้าพื้นที่กว้างนะครับ อ่ามาดูนะครับ เดี๋ยวครูจะสาธิตห้ารอบเหมือนเดิมนะครับเอาสามครั้งก็คือเอาแบบช้าๆนะครับอ่าเรามาดูกันเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ อ่าอันนี้แบบช้าๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ชำนาญนะครับให้แนะนำก็คือให้ทำช้าๆก่อนนะครับส่วนใครที่ชำนาญแล้วก็คือ ถ้าอยากเพิ่ม challenge หรือว่าความท้าทายนะครับให้จับเวลา ภายในหนึ่งนาทีนี้ ลองจับเองเลยนะครับภายในภายในหนึ่งนาที นักเรียนทำได้กี่รอบอ่าเดี๋ยวมาดู รอบอีกสองรอบสุดท้ายนะครับแบบเร็วๆนะครับ อ่า แค่นี้นะครับกิจกรรมของครูก็ ง่ายๆก็คือได้เหงื่อแน่นอนนะครับ สำหรับ โอ้ครูเหนื่อย อ่าสำหรับการออกกำลังกายนะครับประโยชน์มีมากมายเลยนะครับ ยังช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง ปอดแข็งแรง ยังช่วยในการให้ห่างไกลกับโรคโควิด หรือโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับกับโรคที่อยู่กับปัจจุบันตอนนี้นะครับอ่า อย่าลืมนะครับ ถ้านักเรียนชมคลิปของครูแล้ว ครูอยากฝากให้นักเรียน ทำแบบครูนั่นเลยนะครับง่ายๆครับก็คือเอารองเท้ามาห้าคู่แล้วก็ จัด อุปกรณ์ให้เป็นแบบนี้เลยครับทั้งหมดห้าจุดนะครับอ่าเหมือนที่ครูสอนเลยนะครับถ้าใครไม่เข้าใจยังไง ให้ย้อนคลิปไปดูตั้งแต่ แรกๆเลยนะครับแล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามส่วนตัวได้นะครับอ่าก็คือถ้าได้ถ้านักเรียนได้รับชมคลิปนี้แล้ว ให้นักเรียนถ่ายวิดีโอมา ให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายก็ได้นะครับ ก็คือจะเอาในรูปแบบลักษณะนี้เลย ให้นักเรียนถ่ายวิดีโอมา ซึ่งชื่อกิจกรรมของครูก็คือวิ่งกระโดดนะครับถ้านักเรียนถ่ายเสร็จแล้วให้ส่งมาทางไลน์ พร้อมระบุชื่อกับเลขที่นะครับครูจะมีรางวัลให้นะครับ สำหรับง่ายๆคือครูจะตัดสินใจคือใครทำได้มากที่สุดนะครับอ่าใครถ่ายได้นานที่สุดก็คือคนนั้นจะได้รางวัลจากครูไปนะครับอ่าสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมครับ